นั่นคือภาษาชาวบ้านทั้งหลายฉะนั้น เราก็ฟัง วันนี้เราทั้งหลายมาพบกันที่นี่อาตมาขอแสดงความยินดีแก่ พระที่นำและดรจันยาที่ท่านบอกเมื่อกี้ คุ้นเคยการรู้จักท่านเด็กๆอยู่เป็นธรรมเนร อาตมาอยู่สวนโมกห้าเกือบห้าสิบปีแล้วอยู่ อายุก็ พรรษาปีบวชห้าสิบสามปีแล้ว อายุก็อีกสี่ปีจะแปดสิบก็อายุมากแล้วฉะนั้น <coughs> อยู่มาวันนี้ความดีงามขอให้ได้เจ้าคุณอาจารย์โพโยม โยมก็รู้ที่ท่านดรมรุตดรจัญญาพูดเมื่อกี้วันมารักษาการเจ้าวาดรองเจ้าวาด คนจนเต็มหมดวันนี้ แล้วบอกอาจารย์โพว่าผมต้องไปโน่นบอกก็ไปเพราะเขาประกาศไปแล้ว เกิดผิดพลาดเกิดขึ้นคนได้มนมันลืมอยู่ ไม่เป็นไรแต่ว่าอาจารย์โพนี่ท่านดีมาก จริงวันนี้โยมคนมันมากรับผิดชอบอาจารย์หญิงทองก็เดินทางบรรยายที่ ที่ประจวบคีรีขันธ์ ท่านอาจารย์มหาทวีก็ป่วยนี่ก็มาก็อมยาเมื่อกี้ป่วยเป็นภูมิแพ้โยมแต่ว่า มาเห็นญาติโยมมากมายอย่างนี้ก็นับว่าดีแบบบ้านเราเราถ้าเหมือนสวนโมกไม่ได้วันนี้สามสี่ร้อยคนมันคนมันเยอะมันเพราะฉะนั้นที่เยอะ เมื่อมาพบญาติโยมอย่างนี้ ทำแบบสวนโมกแบบหินโค้งก็ดีโยม เราอยู่อย่าง ต่ำก็ทำอย่างสูง เราพุทธเจ้าของเรา ภาษาชาวพูดว่าเกิดก็กลางดินตรัสรู้ก็กลางดินปณิพพานก็กลางดินถ้าอาจารย์พระทราบว่าเป็นอยู่อย่างต่ำและก็ทำอย่างสูง เป็นอยู่ง่ายกินง่ายฉะนั้นเราทั้งหลาย พุทธเจ้าบัติขึ้นในโลกมาแสดงธรรมวันนี้วัน วิสาขะเป็นวันของพุทธเจ้า อาสาบูชาเป็นวันพระธรรม แล้วก็มาฆบูชาเป็นวันพระสงฆ์ฉะนั้นเราชาวพุทธมารวมกันแล้ว นึกถึงคุณของพระเจ้าผู้มีพระคุณอย่างใหญ่หลวง ถ้าไม่มีพระพุทธเจ้าเรามาบวชอย่างนี้ไม่ได้โยม แล้วพระเจ้าอโศกมหาราช ที่ทรง แม่ลูกเองมาเสวยมาเผยแพร่ถึงสุวรรณภูมิแห่งนี้ มีบุญคุณอย่างใหญ่หลวง ฉะนั้นเราทั้งหลาย เราสวดทั้งหมดหลักธรรมที่พระเจ้าแสดงไว้ ธรรมะ <coughs> มา ให้คนทั้งหลายได้นำมาใช้กับชีวิต เราก็ส่วนมากอายุมากแล้วได้ยินได้ฟังพระเจ้าบัติขึ้นในโลกนี้ เป็นเอาธรรมะมาแสดงให้คนทั้งหลายเข้าใจกับชีวิต งานชีวิตเรา เพราะมีสิ่งนี้โยมธรรมะเป็นเรื่องของธรรมชาติ พุทธเจ้าเราว่า เราจะเกิดหรือไม่เกิดก็ตามธรรมะมีก่อนใครหมด หลักความจริงของธรรมชาติอนิจจังทุกขังอนัตตา มีก่อน เป็นความจริงของธรรมชาติ แล้วกฎอันหนึ่งอะไรโยมพวกเราเคยได้ยินได้ฟังพระสวนโมกมาพูด พุทธเจ้าตรัสไว้มากมายอาตมาอ่านจบพระไตรปิฎกสมัยอยู่เชียงใหม่เมื่อห้าสิบปีที่แล้วมา กฎของอิทัปปัจจยตา เพราะเมื่อมีสิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้ก็เกิดขึ้น เห็นว่าเรียกว่าข่าวว่าไม่ได้มาไม่ได้เพราะยันไปบอกยันโพ โยมบอกโอ้เมื่อเขาประกาศไปแล้วยังต้องไป อามาอยู่สวนโมกห้าเกือบห้าสิบปีโยมหมายจำชาติอยู่ถ้าจำชาติมาหน้าภาคไปแล้วสามปีสามสิบสองก็โยมต้องเดี๋ยวเดียว คนไปนิมนต์ไว้ที่ บ้านทุ่งชยา วันนั้นไม่มีใครมาอยู่โรงหนังมาที่ด็อกเตอร์มาจัญญาพูดเมื่อกี้โรงหนังมายาวนานมาก ไม่มีคนอยู่โรงหนังคนเข้าออกมากมายต่อวัน ไปยกมือไหว้จำท่านอาจารย์ เขานิมนต์เอาไว้ที่บ้านทุ่ง นานแล้วแต่ว่าไม่มีใครอยู่ ท่านบอกคุณไปเลย ถ้ารับอาก็ไว้ต้องไป ปล่อยเลยตั้งคนเยอะเข้าวันนี้เพราะว่าไปนี่วันนี้ถ้าอาจารย์โพก็นับว่าถ้าอาจารย์โพไม่มามาไม่ได้เพราะมารับผิดชอบเรื่องเดี๋ยวก็รู้นั่งหัวแถวต้องมาบรรษามากกว่าเพื่อน ในชายาโยม ไปที่สังคมมานี่หนักพรรษาแล้วพรรษามากกว่าเพื่อน พระรุ่นลูกรุ่นน้องเยอะแยะหมดฉะนั้นโยม แต่อาจารย์อาจารย์โพก็ต้องไป เขาประกาศไปแล้วนี่แหละมาเห็นญาติโยม ไม่มากก็จริงไม่เป็นไรขอให้มีคุณภาพ นั้นนั่นนิยม เรามาพบกันอย่างนี้ นั่งรถมาห้าสิบห้านาที ออกมาจากฉะนั้นอนุเรกส่วนมากนุริกาอยู่เมื่อเราพบกันอย่างนี้โยมจะพูดเยอะเยอะเกินกันไปก็ ไม่ได้ยาวเกินไปก็ ถ้าพูดยาวแล้วยาววันก่อนมาบรรยายโรงแรมใหญ่กับข้าราชการสองร้อยกว่าคนกันผู้ใหญ่หมด ที่แก้วสมุยพูดหกชั่วโมง พูดจนเหมือนไปหมด ฉะนั้นวันนี้เรา มานึกถึงพระคุณพระเจ้าผู้ที่วันวิสาขาบูชาอุบัติขึ้นในโลก พระอาจารย์ท่านบอกชัดมาก พระสูตรคือ ผู้เจ้าเข้าถึงธรรมะเป็น เข้าถึงธรรมะแล้วโยม ความหมายของ การที่พระสูตรนั้นมีสอง แบบเกิดภาษาคนก็อย่างหนึ่งเกิดจากท้องแม่ แต่อุบัติขึ้นภาษาธรรมะคือพุทธเจ้าเข้าถึงธรรมะเจ้าชายขาเข้าถึงธรรมะจึงพุทธเจ้า เป็นพระเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นเบิกบานเห็นความจริงสิ่งทั้งหลายโลกนี้มันไม่เที่ยง เห็นความจริงหลักปฏิจจสมุปบาทสมุปบาทโยม ถ้ามีโยมเวลาอ่านโยมเรื่องสำคัญมากแต่มันยาว ทุกอย่างเป็นมาตามกฎของอิทัปปัจจยตา เพราะเมื่อมีสิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้ก็เกิดขึ้น มาอยู่สวนโมกห้าสิบ เกือบห้าสิบปีก็มาเทศ ที่งานศพของนายอำเภอ ท่านเจ้าคุณลุงอาจคุณน้อย คุณไปยืนหน้าทำหีบศพเลยไม่ต้องขึ้นธรรมาสน์ไปหน้ายืนหน้าหีบศพพูด รู้จักท่านเจ้าคุณว่านี่พระที่ ชุมพรรู้จักกันเยอะ ท่านชุมก็รุ่นเดียวกันว่าเขาอายุอ่อนพรรษาเดียวกัน ฉะนั้นเรามาวันนี้เวลาไม่มากนักอะไรหลักสำคัญของที่เราต้องการ ท่านอาจารย์พุทธทาสเน้นมากคือธรรมะ ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย เรามาพบกันแล้วธรรมะคือหลักปฏิบัติที่พระเจ้าตรัสรู้ ธรรมะคือระบบการปฏิบัติที่ถูกต้องคำสอนของพระเจ้า แปดหมื่นสี่พัน หัวข้อจำไม่ได้หรอก มาบวชมาห้าสิบสามปีแล้วจำไม่ได้แต่ว่า ท่านอาจารย์พุทธทาสนักปราชญ์ของโลก ท่านบอกว่าธรรมะมาย่อให้ฟังง่ายๆเอาไปใช้กับชีวิตโยม ระบบการปฏิบัติที่ถูกต้องเพื่อความรอด ทั้งทางกายและทางจิต ทุกขั้นตอนของชีวิต แห่งวิวัฒนาการของมนุษย์ท่านตรงเองและสังคมเท่ากับคำว่าหน้าที่ หน้าที่แรกเพื่อรอดทางร่างกายโยมต้องแสวงหาปัจจัยสี่ ต้องกินต้องมีเครื่องอยู่อาศัยต้องมีเสื้อผ้ายารักษาโรคเราก็รู้ดี รอดทางกายอย่างเดียวไม่พอ พระเดชพระคุณอาจารย์พุทธทาสพูดกับอาจารย์มหาวิทยาลัยว่า คนชาวโลกทั้งหลายแสวงหาเพื่อรอดทางร่างกายแต่ตายทางจิตทางวิญญาณ ตายทางใจอยู่ฉะนั้น พุทธศาสนาสอนเรื่องอะไร การที่เราทำบุญทำทานก็ดีขอโมทนาโยมทำกับบุญกับข้าวกับปลาทำแต่ แต่มาถวายพระบุญเกิดขึ้นตั้งแต่เริ่มจะทำจิต บุญที่ไหนบุญที่ใจโยมบุญชื่อของความสุขบุญชื่อของความดีบุญเครื่องชำระชะล้าง นึกจะมาทำบุญที่วัดก็เป็นสุขกำลังทำอยู่ก็เป็นสุข ทำไปแล้วนึกถึงเมื่อไรใจก็เป็นสุข ถ้าอาจารย์ธาตุ ไปพูดที่หินโค้งละคนมาเลี้ยงบอกบุญอย่างเดียวไม่พอท่านทั้งหลายต้องดูกุศลด้วยคือปัญญา ที่เรามาแก้ปัญหาชีวิตฉะนั้นธรรมะ ที่เราเอาไปใช้กับชีวิตโยม หน้าที่หน้าที่แรกเพื่อรอดทางร่างกายหน้าที่สองรอดทางใจต้องไม่ทุกข์ ผู้เจ้าตรัสไว้ในพระไตรปิฎกโยม ภิกษุทั้งหลายเมื่อก่อนก็ดี เดี๋ยวนี้ก็ดีตถาคตสอนเรื่องทุกข์ระดับทุกข์ ไม่ทุกข์การเดินชีวิตแต่หน้าที่การงานไม่ทิ้ง รู้ความจริงขั้นสมมุติให้มนุษย์ทำหน้าที่ถูกต้องในสังคม เห็นญาติโยมนั่งเงียบ นั่นคือกติกาเมื่อเราฟังเทศน์ฟังธรรม อามาพูดคนเป็นพันๆก็มีโยม เงียบกริบเพราะว่าท่านหนุ่ยเก่งนะโยมนะโยมแหละเก่งว่าทำหน้าที่ถูกต้องหน้าที่ฟังท่านพูดทำอย่างไรให้คนเข้าใจง่ายที่สุด ถ้าพูดสูงเกินไปก็ พยายามปรับเพดาน ทั้งสูงทั้งต่ำฟังได้ทั้งหมดฉะนั้น รู้ความจริงขั้นสมมติให้มนุษย์ทำหน้าที่ถูกต้องในสังคม เมื่อเราอยู่กับแม่เราก็เป็นลูกอยู่ใช่ไหมอยู่กับลูกเราก็เป็นแม่อยู่สามีเป็นภรรยาอยู่ภรรยาเป็นสามี อาตมาถ้าอยู่อาจารย์โผนเจ้าคุณเราก็เป็นลูกศิษย์ ถ้าอยู่กับอุมากอามาพรรษามากกว่าใครหมดเข้าไปแม้แต่ เจ้าคณะภาคต้องกราบเราเพราะพรรษามากเขาเกี่ยวกับพรรษา ไม่อยากไปไหนโยมเพราะว่า หนักพรรษาแต่ว่าบางทีพระผู้ใหญ่ระดับ ใหญ่ต้องมากราบมาไหว้ ในเรื่องสังคมรู้ความจริงขั้นสมมติให้มนุษย์ทำหน้าที่ถูกต้องในสังคม นั่นระดับศีลธรรม รู้ความจริงขั้นปรมัตถ์ รูปนามขันธ์ห้าไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา เพื่อกำจัดความทุกข์ทางใจ หน้าที่การงานก็ทำไปโดยใจไม่ทุกข์โลกก็ไม่ช้ำธรรมก็ไม่เสียพุทธศาสนา ไม่ใช่วัตถุนิยมไม่จิตนิยมพระเจ้าเป็นธรรมนิยมถูกต้องทั้งสองฝ่าย อาตมานักพูดนักบรรยายถามครูบาอาจารย์ด็อกเตอร์หมอแพทย์ ว่าพุทธศาสนาเป็นวัตถุนิยมไม่จิตนิยมคุณจะตอบว่าจิตนิยมไม่ใช่ พุทธศาสนาเป็นธรรมนิยมไม่ไปเสพวัตถุ ไม่ไปเสพจิตใจไปด้วยกัน ฉะนั้นโยมนั่นแหละ ทางสายกลาง วันนี้เราท่านทั้งหลาย <coughs> มาแล้วขอตั้งใจ ฟังให้ข้อใดข้อหนึ่งเอาไปใช้กับชีวิตอาตมาสามารถจะพูดเป็นหัวข้อถ้าอาจารย์พุทธาท่านบนโยมก็ฟัง พูดหัวข้อหมด เพื่อจำได้ง่าย เมื่อห้าสิบปีพูดได้ว่าสิ่งที่ควรหลีกคือความชั่วให้น่ากลัวความผิดพลาดพูดเป็นบทกลอนไปหมด วันนี้เรามาอยากพูดหลักธรรมสิ่งที่ต้องมีในชีวิตประจำวัน เพื่อเวลาไม่มากนัก มีอะไรโยมธรรมะคือหน้าที่ อาภรณ์ที่มีค่าที่สุด ของชีวิต ไม่ใช่เครื่องอาภรณ์ทั้งหลายไม่ของฝรั่งเศสของเยอรมันของอังกฤษ ของเราพุทธศาสนาคืออะไร ศีลธรรม เป็นอาภรณ์ของชีวิต เราไม่มีศีลอะไรมันเกิดขึ้นโยม หลักสำประกันสังคมคือ เมื่อคนสังคมมีศีล ศีลภาษาบาลีศีละศีลาปกติ ศีลภาษาใต้บ้านเราทำไรลุงหลังศีลไม้ ตัดออกหลังศีลฟังง่ายๆศีลคือไม่ทำความยุ่งยากวุ่นวายเดือดเดือดร้อนเกิดขึ้นนั่นแหละตัดออกเสียสิ่งไม่ดี ศีลเป็นอาภรณ์เครื่องประดับความสวยงาม เห็นไหม อาจารย์โพเคยพูดบ่อยบทกลอนบทนี้ใครเขียนเอาไว้มาก็จำอยู่บ้าง สตรีไม่มีศีลก็สิ้นสวย บุรุษด้วยไม่มีศีลก็สิ้นสี พระเณรไม่มีศีลก็สิ้นดีข้าราชการศีลไม่มีก็เลวทราม เห็นไหมโยม ลองคิดดูท่านทั้งหลายดูอยู่หรือว่าที่ดูที่นี่ เดี๋ยวนี้ทันสมัยดูดอกเตอรจันยาอยู่อเมริกายังพูด อามาพูดในโรงหินโค้งในโรงฉันนะวันพระคนดูอยู่หกเจ็ดพันเป็นหมื่นก็มีโยม เดี๋ยวนี้ มันมีดาบสองคมเป็นทั้งคุณและโทษนะโยมใช่ไหมเนี่ยโทรศัพท์หรือพวกไลน์ทั้งหลายมีทั้งคุณและโทษอาภรณ์สำคัญคือศีลธรรม เมื่อมีศีล ลองดูสิโยม ที่เข้าคุกเต็มคุกเพราะอะไรเพราะไม่มีศีล ฆ่ากันตาย เกิดขึ้น <coughs> เมื่อวานคณะมาจากเชียงใหม่มาบรรยายให้โรงหนังถามว่าโยม ไปไหมไปเที่ยวบ้านอาตมาให้นั่งรถฟรี ให้ไปเที่ยวกินลมที่บ้านฉัน ไป ถามไปไหนไปตากใบสุไหงกุลกไหนบาดีเจ้าไอ้ร้องไอ้หลงลิโมโอ้ยไม่ไปแล้ว ราชการด้วยไปไม่บ้านฉันสองพันสามพันค่าเสี่ยงภัยไม่เอาอ่านมาอยู่ตากใบโยม วันนั้นที่โดนยิงนั่นหลานทั้งสองคนญาติทั้งสองคนตำรวจพระที่ตายวันนั้นก็ญาติห่างๆนายดำจันคงเป็นญาติ หลานแต่งงาน คนเยอะแยะหมด มันมาเขาจับกล้องไว้มันมาสองสามเที่ยวจะยิงที่งานแต่งงานแต่ว่ายิงไม่ได้เพราะว่าทหารมีทั้ง มุมทั้งเหนือทั้งใต้แล้วข้างหนึ่งเป็นคลองใหญ่ เพื่อไปยิงชาวบ้านยิงห้าตายไปสามเด็กเก้าขวบก็ตาย <coughs> นายดำนั้นเผาที่วัดคุกมะม่วงหลานสาวมาเผาที่วัดมาวัดพระพุทธองค์หนึ่ง คนที่ตายหนึ่งก็เผาวัดโคกยาว แล้ววันนั้นคนเจ็ดสิบปีเดินอยู่ถนนคนตาบอดก็ยิงตาย ไม่ไปแล้วท่านเอ้ยไม่ไปใช่มึงอยู่ตากใบ วันนั้นกลับไปบ้านสิบสามวันไปอยู่นี่ท่านไปได้ไงที่บ้านเองทำไงโยมญาติญาติโดนยิงโดนระเบิดโดนขาก็มีฉะนั้นนี่ เมื่อคนไม่มีศีลในสังคมโยมสิ่งตามมาเบียดเบียนกัน ศีลธรรมเป็นอาภรณ์ที่ประดับชีวิตที่สวยงาม คนจะงามงามน้ำใจใช่ใบหน้าคนจะสวยสวยยันยาใช่ตาหวานฉะนั้นคุณธรรม มีศีลธรรมโยมที่อยู่กันสังคมในร่มเย็นเพราะ ศีล เห็นไหมให้ศีลเมื่อกี้สีเลนะสุขติงยันติ ศีลเป็นปัจจัยให้มีความสุข สีเลนะโภคสัมปทาศีลปัจจัยให้มีโภคะคือทรัพย์ สีเลนิพุติยันติศีลเป็นปัจจัยมีนิพพาน นิพพานแปลว่าเย็นนิแปลว่าไม่พานะแปลร้อนนิพพานไม่ร้อนคือเย็น เช่นสามีครอบครัวเราสามีก็เป็นคนมีศีลก็เชื่องแล้ว แม่บ้านก็ปากไม่ร้ายลูกก็ว่านอนสอนง่ายครอบครัวทั้งหลายครอบครัวเราก็มีความเย็นโยมเห็นไหมครอบครัวไหนมีศีลธรรมครอบครัวนั้นก็เย็นฉ่ำ ครอบครัวไหนไม่มีศีลธรรมท่านทั้งหลายที่ดูอยู่ด้วย ครอบครัวนั้นก็มีความระส่ำระสายเดือดร้อนขึ้น เมียติดบุหรี่สามีก็ติดเหล้าลูกเต้าเตียนชาพ่อตาก็เล่นไพ่แม่ยายแทงหวย ซวยเกิดขึ้นในสังคมฉะนั้นท่านทั้งหลาย ธรรมะไม่ต้องไปสวนโมกเรา ถ้าไปเพียงไปเพียงชาร์จแบตเตอรี่มาฟังอย่างนี้เหมือนกันธรรมะฟังแล้วนำไปใช้กับชีวิตไม่ใช่ไปวัดนั้นวัดนี้วัดนั้นไปถูกแล้วไปมาฟังไปศึกษาไปใช้กับชีวิต สิ่งที่ต้องมีเป็นอาภรณ์ที่ประดับคือศีลธรรม และรอยยิ้มยิ้มให้กัน สยามเมืองยิ้มโยมนี้ไม่ค่อยยิ้มแล้วเศรษฐกิจมันล้มละลายหมด เรื่องของรัฐบาลเขาไม่อยากพูด สิ่งที่ต้องปกป้องมากที่สุดคืออะไรโยม สิ่งปกป้องมากสุดคือสติ วันนั้นมาบรรยายผู้รักษาร้อยสี่สิบคนพูดสองชั่วโมงเอ๊ะทำไมต้องปกป้องสติ สติ มันมีอยู่โดยธรรมชาติแต่ปกป้องอะไรทำลายสติโยม การกินเหล้าเมายายาบายาบ้ายาอียาเลิฟยาไอทำลายสติไหม ทำลายโยม <coughs> แล้วเดี๋ยวนี้น่ากลัวไหมโยม เมื่อเช้าก็ฟังหมอผ่านพงศักดิ์พูดว่าเมื่อก่อนด็อกเตอร์มารุตส่งให้ดู สิ่งที่ทำลายคนหนึ่งข้างโลกยิ่งกว่าปรมาณูจากนิวเคลียร์คืออะไรโยม นึกออกไหม เขาให้เราถือถืออย่างไรโยมเอ้ยนี่แหละ โทรศัพท์นั่นแหละอันตรายกับ ร่างกายก่อนตานี่เสียหมดเด็กๆต้องใส่แว่นตาหมดนั่งก้มนั่งจิ้มโยมมีไหมโยม <coughs> คอก็ ยิ่งนอนคว่ำหมออันตรายมากดูโทรศัพท์ กระดูกคอก็เสื่อมตาก็เสีย นั่นเรื่องร่างกายนะ <coughs> ลูกหลานเราเป็นไงโยมนั่งเขี่ยนั่งจิ้มไก่ที่ชุมพรไก่ที่นาที่วาดบ้านฉันไก่ที่สุราษฎร์ธานีไก่ที่ไหนมันเขี่ยหาหนอนหามดหาแมลงเพื่อข้าวสาร เม็ดแปลงจะได้ลูกหลานเราเขี่ยไม่ใช่หลานคนแก่ก็เขี่ยโยมเขี่ยอย่างนั้นแหละเขี่ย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 พอใจไงเออเห็นไหม วันนั้นฉันไปพูดอย่างหนึ่งโยมเป็นผู้ใหญ่นะพระสวดก็นั่งเขี่ยแม่พูดก่อนก็นั่งเขี่ยอยู่นั่นถ้าพูดแล้วโกรธนะโยมนั่งเขี่ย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 นั่งเขี่ยอยู่นั่นแหละเห็นไหมหาอะไรก็ไม่รู้น่ากลัวไหมโยม ทำลายพ่อแม่ปู่ย่าตายายมาครอบครัวหมดไหม เพราะว่าสิ่งทั้งหลายมีทั้งคุณและโทษ ฉะนั้นโยมเราใช้มันได้แต่ใช้เป็นประโยชน์ทุกอย่างมีทั้งคุณและโทษเนี่ย มีสติ สติเตสังนิวารณังสติทำนบกั้นบาปอย่าทำลายสติ ฉะนั้นโยม หลักอานาปานสติโยมพระเจ้าตรัสนะผลอานิสงส์ของการทำสมาธิมีผลหนึ่งมีความสุข เมื่อก่อนเราเข้าใจว่าสติบทบาทว่าสมาธิเมื่อมีสมาธิมีสติดีขึ้นนั้นในพระไตรปิฎก อานิสงส์ของสมาธิหนึ่งมีความสุขสองมีสติที่ดีขึ้น เมื่อมี สมาธิแล้วมีสติไม่ต้องเชื่ออาตมาพูดต้องเชื่อพระเจ้าก็ได้โยมถ้าตกใจอะไรโยม ใส่รองเท้าผิดหมดไหม แทงลูกอากระแจนี่แทงไม่เข้า ครับต้นมดเห็นไหมโยม ถ้าเราขาดสมาธิและโยมสตินึกพูดกับประสาทหมด นี่ทุกขั้นตอนโยมฉะนั้นธรรมะนั้น คนเข้าใจไปต้องรับคนแก่คนเฒ่าโยมที่ดูอยู่เรื่องนี้เราผู้ที่ศึกษาธรรมะไม่ได้คนที่ดูอยู่ทีหลังเปิดทีหลังโยมธรรมะทุกคนต้องมี ขับรถบนถนนถ้าขาดสติอะไรเกิดขึ้นลูกเอ้ย ก็รถชนกัน วันปีใหม่ปีนี้หกแปดคนตายไปสามร้อยยี่สิบเอ็ดศพบาดเจ็บเป็นพันๆเพราะขาดอะไรขาดสติ เห็นไหม ธรรมะ คนใต้เราดีมาก อาตมาอยู่เชียงใหม่ก็ไม่มี อยู่ภาคอีสานไม่มีภาคกลางคนใต้เราบูชาพระสำคัญมากอย่าทิ้งโยม อาจารย์คาดว่าอย่าทิ้งของเก่า อย่าเมาของใหม่ บทที่สองนะโยมสวาคาโตภควตาธัมโม ที่ ภาคอื่นธัมมังนามัสสามิคนใต้ไม่ใช่โยม สวาคาโตภควตาธัมโมพระธรรมคือ ศาสนาศาสนาคือธรรมะธรรมะคือหน้าที่ที่นำมาดับทุกข์ ท่านอาจารย์พุทธาท่านเป็นนักปราชญ์ของโลกแต่ประชาชาติก็ยอมรับ ท่านบอกพูดกับหมอคณะมหาวิทยาลัยว่า เราดับทุกข์ทั้งวัน นั่งนานๆเป็นทุกข์ไหมโยม เป็นทุกข์ทำไงดับทุกข์ ต้องเปลี่ยนอิริยาบถคือการ มีศาสตร์ศาสนาคนนั่งนานๆคือการเปลี่ยนอิริยาบถ หิวข้าวเป็นทุกข์ไหม เป็นทุกข์ทำไงดับทุกข์กินหนักซ่องจานให้เลยเห็นไหม ง่วงนอนเป็นทุกข์ไหม ทุกข์ทำไงดับทุกข์ไปหลับเสียแต่ทุกข์เพราะคนที่รักก็มาตายจากไป เนี่ย ลูกตายก่อนพ่อก่อนแม่หลายตาก่อนย่าก่อนยายต้องใช้อะไรมาแก้อ๋อสิ่งทั้งหลายโลกนี้มันไม่เที่ยงตามกฎของอนิจจัง เนี่ยท่านก็แก่แล้วชาบนละตีนเนี่ยเท้าเลย วันนี้เป็นว่ามันต้องดับทุกข์ต้องขยับ ฉะนั้นดับทุกข์ทั้งวัน ทุกข์ทางร่างกายนะเราแก้สัญชาตญาณเนี่ยทุกข์ที่ความโลภโกรธหลงต้องแก้ด้วยธรรมะ คนที่พูดครั้งแรกใครรู้ไหมท่านที่ดูอยู่ที่หลังพระผู้ใหญ่ก็จะดูอยู่ ท่านอาจารย์ท่านสัจธรรมคำสอนของพระเจ้าเปรียบปัญญาทั้งโรงพยาบาล สัจธรรมคำสอนของพระเจ้าเปรียบเหมือนยาโรงพยาบาลเอามาใช้เฉพาะโรค คนที่พูดแรกคือจำชาติธรรมสัจจะคือยาเฉพาะโรค อาตมาเป็นนักพูดนักบรรยายโยม ออกสื่อไปทั่วโลกท่านบรรยายที่มอวันแพทยศาสตร์ของหมอหมอมากให้พูดสามชั่วโมงโอ้ยไม่เอาเป็นลมและสามชั่วโมงพูดสองชั่วโมง คุณหมอถ้าหมอป่วยแล้วกินยาที่โรงพยาบาลมอหายไหม หมอไม่จะตายเพราะโรคตายเพราะยา ฟังถูกไหมโยม เอายาเฉพาะเมื่อเราปวดหัวแก้ยาแก้หัวกินยาแก้คันไม่หายนะฉะนั้นธรรมะพระเจ้า เมื่อคนมีความโลภแก้ได้ใดการให้ทาน เพื่อทำลายว่าเห็นแก่ตัว ทานันจะยุทธันจะสมานมาหุการให้ทานการรบเสมอกัน ถ้าความโกรธแก้ยโยมปัญญาเมตตาขันติให้อภัยบุญคุณต้องทดแทนส่วนความแค้น ไม่ต้องชำระให้อภัย สามีกับบ้านดึกก็ให้อภัยเมียจู้จี้ขี้บ่นก็ให้อภัยเขามีกิ๊กคนใหม่ก็ ให้อภัยนี่พูดเล่นนะโยมได้แก่ใครหลวงพ่อปัญญานันทะว่าอาฆาตพยาบาทบรรลัย เมตตาให้อภัยหมดเวรเห็นไหมโยม ธรรมะ ถ้ากระทบอารมณ์แล้ววิ่งไปสวนโมกก็นั่งรถตั้งเกือบชั่วโมงลงไกลกันไปเหตุเกิดที่ไหนต้องดับ นี่หลักพระเจ้าที่ตรัสรู้โยมเหตุเกิดที่ไหนต้องดับที่นั่น นั่นฉะนั้นยาเฉพาะโรคเมื่อเรามีความอิจฉาริษยาแก้ด้วยอะไรมุทิตาจิต ยินดีด้วยเมื่อคนอื่นก็ได้ดีเขาสวยกว่าเราเราก็ยินดีด้วยเห็นไหมก็มีรถดีกว่าเราเรายินด้วยนั่นคือมุทิตาจิตเดี๋ยวนี้คนเห็นคนอื่นดีทนไม่ได้ ฉะนั้นมีสติ ทุกอิริยาบถการเดินพระพุทธเจ้าตรัสนะการเดินการยืนการนั่งการนอนมีสติอย่าทำลายสติด้วยการกินเหล้าเมายา นั่ง ดู พระเทศยี่สิบนาทีสามสิบสี่นะง่วงแล้วง่วงอีกดูอเจ้าบุพเพสันนิวาสดูจะดึกดื่นเห็นไหมเนี่ยพอเห็นพระช่องเจ็ดกดไปช่องเก้าพระเก้าเปลี่ยนเจ็ดพอมีถูกสองปิดทันทีเห็นไหมเห็นไหมคนส่วนมากก็จริงด้วย ถ้าคนแก่ไม่เป็นไรสิ่งที่ต้องปกป้องมัดคือสติฉะนั้นเราทำสมาธิก็มีสติแล้วจะ รู้เท่าทันต่อปัญหา ความทุกข์เกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะขาดสติกระทบอารมณ์พระอาจารย์ท่านเขียนกลอนไว้ชัดมากโยม ท่านไปอยู่สวนโมกไม่ได้ยินได้ฟังความทุกข์เกิดที่จิตเพราะเห็นผิดเมื่อผัสสะ ความทุกข์จะไม่โผล่ถ้าไม่โง่เมื่อผัสสะ ความทุกข์เกิดไม่ได้ถ้าเข้าใจเรื่องผัสสะ พวกเราตรงนี้คนแก่รู้แต่แค่ดูขึ้นมาไม่รู้อะไรเพราะมันดูย้อนหลังด้วยเฟซบุ๊ก ผัสสะคือสัมผัสกระทบเข้ามาทางตาทางหูรู้เท่าทัน ฟังง่ายๆทั้งหลายเทียบวิทยาศาสตร์ให้ฟังเชื้อเพลิงอุณหภูมิออกซิเจนสามประการถึงพร้อมเป็นไฟทันที ถ้าหัวไม่ขีดหน้าไม่ขีดชนกันเป็นไฟทำไงไม่เป็นไฟ หัวไม่ขีดไปโดนน้ำซะแล้วหน้าไปขีดโดนน้ำซะแล้วไปชนกันไฟเกิดไหมโยม นั่นผัสสะพูดสับไฟฟ้าเหนือขอไฟมี safety cut เครื่องตัดไฟช็อตปั๊บเด้งบึงส่วนมากเราชอบละไม้ทุกทีมึงนะมึงวิบไปแล้วกูไม่ไหนว่าจะได้ ปวดเขาเราร้อนทุกครั้งมีสติมี safety cut เครื่องตัดไฟเช่นนั้นเองจะบ้างอะถตาเป็นอย่างนั้น สิ่งปกป้องมากคือสติ สิ่งที่ต้องรอบคอบมากที่สุดคือความคิด ตรงนี้อยู่วันนี้พวกเราเรียนนักธรรมมารู้ว่าอะไร สิ่งรอบคอบคือโยนิโสมนสิการใคร่ครวญในแยบคาย โยมผู้หญิงนั่งตรงนี้ส่วนผู้ชายไม่กี่คน คนโบราณสอนลูกหลานว่าไงโยมฉันนี่แก่แล้วอีกทีไปแปดสิบเหมือนกัน ลูกเอ้ยสิ่งของใช้ จงเก็บไว้เป็นที่จะหยิบก็ง่ายจะหายก็รู้จะดูก็ งามตา คนบางคนตั้งกระทะบนไฟแล้วใส่น้ำมันใส่ไข่หาตะหลิวไม่พบในล่างที่ บางกูตวาดเด็กไฟไว้ไหนไม่รู้เพราะนะเพราะขาดฉะนั้นสิ่งของใช้เก็บไว้เป็นที่นั่นคือโยนิโสมนสิการใคร่ครวญในแยบคาย ทุกขั้นตอนชีวิตท่านทั้งหลายเด็กๆและโยมดูอยู่เราไม่ชอบพระไม่ชอบวัดทุกคนต้องมีธรรมะธรรมะคือหลักปฏิบัติการดำเนินชีวิต เดินข้ามถนนขาดสติรถชนตาย แม้แต่นักกีฬาบนสนามในสนามกีฬาต้องมีสติไหม วันนั้นมาบรรยายนักศึกษาปริญญาโทเยอะแยะว่าลูกเอ๋ยทำไมอาร์เจนตินากับฝรั่งเศสมีฝีเท้าเท่ากันทำไมจึงแพ้นักศึกษาผู้ชายตอบได้ดีมากเพราะขาดสติเพราะขาดสมาธิลนลานเพราะใครได้แชมป์พันล้านนะโยม ฝรั่งเศสยิงไม่เข้าเม็กซี่ตุ่มก็ไปได้แชมป์ไป นั่นเพราะอะไรเขามีสติใช่ไม่เรื่องก็หรอกเรื่องกีฬาแต่ว่าเทียบไปกวางไม่ว่าทำหน้าที่อะไรต้องมีธรรมะอยู่หมดธรรมะเป็นความจริงธรรมชาติฉะนั้น สิ่งต้องรอบคอบคือความคิด คิดให้รอบคอบซะก่อนทำอะไรลงไป เล่าให้ฟังอย่าบอก อำเภอเลยน่าเกลียดอาจารย์โพเล่าให้ฟัง ที่สวนโมกโยมโยมผู้หญิงไปร้องห่มร้องไห้อาจารย์โพที่หน้ากุฏจำธาตุที่ม้าหิน ทำไมโยมรู้ไหม พอผัวตายสามีตายคนรวยโยมมีสวนยางมีนาไร่มากมาย เขามีช้างแล้วบ้านใหญ่โต ลูกเป็นข้าราชการหลาย หลายที่หลายทางอย่าบอกแค่นั้น แกให้ที่ดินจนหมดโยม ว่าให้ให้ลูกหลานจนให้ลูกจนหมดเพื่อจะไปอยู่กับลูกหลานคนนั้นคนนี้ และมือกระด่างทั้งมือทั้งเออ เป็นโรค มาไปอยู่กับลูกชายลูกสะใภ้ก็เกลียดโยมเพราะคนแก่กินหมากเต็มปาก ไปอยู่กับลูกหญิงลูกเขยเกลียด อยู่ไม่ได้มาวัดอยู่มาร้องห่มร้องไห้จันโพให้อยู่บ้านอื่นอุ่นโยม บ้านอื่นที่ไหนโยม อยู่ตั้งหลายเดือนโยม นี่โยมต้องรอบคอบนะคนโบราณบ้านเรามีไหมโยม แม่มาเพิ่งตายมาสามปีนี่เก็บเงินไว้เพื่อทำบุญไว้ส่วนตัวที่ดินเอาไว้เพราะว่า ถ้าอาจารย์พุทธทาสดูสวนโมกมีได้เพราะอะไรโยม โยมเคลื่อนโยมแม่อาจารย์พุทธทาสเก็บเงินเอาไว้ เงินผีคนบ้านเรารู้ไหมไว้ไว้ทำบุญตอนตายถ้าอาจารย์มาหาไม้ทำศาลาที่วัดเจรามมาพบ ที่สวนโมกนี้ ปากด่านเขาจะขายที่ร้อยไร่เก้าสิบไร่สี่ร้อยบาท ไปบอกแม่แม่เอาเงินผีนั่นแหละมาซื้อให้อาจารย์พุทธทาสที่เท่าวันนี้ เกือบร้อยไร่เก้าสิบบาทโยมสี่ร้อยบาท เห็นไหมโยมยอม นั่นแหละคนโบราณเก็บเงินไว้นั้นโยมเราต้องรอบคอบจะเอาคนไหนอย่างในคำพูดนะให้ลูกคนนี้ที่นั่นที่นี่ถ้าเปลี่ยนขึ้นมาเสียคนไม่โยม ต้องรอบคอบโยนิโสมนสิการใคร่ครวญในแยบคาย สิ่งที่ต้องมีมากควบคุมสิ่งต้องควบคุมมากสุดคืออารมณ์ ความง่ายๆจริงเราก็รู้อยู่แล้วว่า คนที่ไม่ควบคุมอารมณ์อารมณ์เข้ามาทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ ถ้าไม่ควบคุมแล้วมันจะไปตามแรงเหวี่ยงของอารมณ์ อำนาจไฟต่ำที่กระทบใช่ไหมโยม กระทบอารมณ์เข้ามาทางตาทางหูรู้เท่าทันเช่นนั้นเองสบ้างอย่างนี้มันเป็นอย่างนั้นตถตาเป็นอย่างนั้นทำไมเป็นอย่างนั้นเป็นตามกฎของเหตุปัจจัยทั้งหมด มันมีเหตุมีปัจจัยไม่ใช่เกิดขึ้นเพราะดวงเพราะโชคทุกอย่าง